จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็จะพามาต้ม น้ำอัญชันโซดา อัญชันโซดามะนาวค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ ให้เพื่อนนะ ใช้อัญชันสดค่ะทำไมอุ๋ยถึงบอกให้ใช้อัญชันสด นี่คือความรู้สึกส่วนตัวอุ๋ยนะ ถ้าเราใช้อัญชันสดเวลาต้ม อุ๋ยว่าเขาจะให้กลิ่นหอมเป็นธรรมชาติมากกว่าการใช้ดอกอัญชันแห้งนะ แต่ถามว่าถ้าไม่มีหาไม่ได้ก็สามารถใช้เป็นอัญชันแห้งได้ค่ะ อัญชันสดค่ะ ให้เพื่อนนะ เด็ดกลีบเลี้ยงตรงนี้ออกเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปล้างทำความสะอาดค่ะ อัญชันที่อุ๋ยใช้วันนี้นะ 50 กรัมค่ะ เป็นอัญชันสดนะ แต่ใครใช้เป็นแห้งก็ลดปริมาณลงได้ค่ะ ส่วนน้ำค่ะ อุ๋ยก็จะใช้น้ำค่ะ 600 กรัมค่ะ ตัวนี้นะ 300 มิลลิลิตรตัวนี้ค่ะ 2 ขวดค่ะ หรือใครจะใช้อะไรตวงก็ได้นะ ให้ได้ 600 มิลลิลิตรค่ะ ส่วนของใบเตยนะ อุ๋ยจะใช้ประมาณ 4-5 ใบค่ะ การใส่ใบเตยลงไปค่ะ จะช่วยทำให้น้ำที่เราต้มโชว์กลิ่นหอมขึ้นค่ะ เราไม่ได้ใส่ใบเตยเยอะจนกลบกลิ่นนะ เราใส่เพียงแค่ 4-5 ใบค่ะ ซึ่งอุ๋ยก็หั่นท่อนนะ มันเลยดูเหมือนว่าใบเตยจะเยอะค่ะ มะนาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ อุ๋ยจะใส่น้ำตาลทราย 200 กรัมค่ะ และโซดาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานำกลีบเลี้ยงออกหมดแล้วนะ ดึงกลีบเลี้ยงออกค่ะ นำไปล้างทำความสะอาดเลยค่ะ ส่วนของใบเตยค่ะ เราก็หั่นเป็นท่อนค่ะ นี่ค่ะ ให้เราเทน้ำ2ขวดนี้ลงไปเลยค่ะ น้ำ600 มิลลิลิตรค่ะ แล้วเราก็ใส่ดอกอัญชันสดลงไปเลย ใบเตยค่ะ เราจะใช้เวลาในการต้ม 5 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เมื่อครบ 5 นาทีให้เพื่อนหลีไฟอ่อนเลยค่ะ แล้วเราก็ตักส่วนของใบเตย และอัญชันออกค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ และเกลือค่ะ 1 ช้อนชา และคนน้ำตาลทรายและเกลือให้ละลายค่ะ เราต้มนะให้น้ำตาลทรายกับเกลือละลายเลยค่ะ แล้วรอให้เดือดค่ะ เมื่อเขาเดือดค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะ ใช้ผ้ากรองชากรองอีกรอบนึงค่ะ พอผ้ากรองชานะ เขาจะกรองเศษได้ละเอียดกว่านะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำอัญชันแบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอพักให้เย็นค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เขาเย็นแล้วนะโอ้ยก็ใส่ขวดไว้ค่ะ แช่ตู้เย็นนะ สามารถเก็บไว้ได้1อาทิตย์ค่ะ นี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาชงกันดีกว่าค่ะอุ๋ยแนะนำนะ เราอยากจะชงค่ะ โซดาอัญชันให้อร่อยนี่นะ เราต้องแช่โซดาให้เย็นก่อนค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นน้ำมะนาวเนาะ1ลูกอุ๋ยบีบไปเรียบร้อยแล้ว น้ำมะนาวค่ะ เวลาใช้นะ ให้เพื่อนใช้เป็นมะนาวเขียวค่ะ อย่าใช้มะนาวที่เขาเหลืองนะ การใช้มะนาวเขียวค่ะ จะทำให้หอมนะ เวลาบีบอย่าบีบแรงค่ะ ถ้าบีบแรงความขมจากเปลือกจะออกนะ เตรียมแก้วมาเลย เสร็จแล้วนะ เราก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ แล้วเราก็เทน้ำอัญชันลงไปเลยค่ะ ความหวานสามารถปรับได้เลยนะ นี่เลย เราก็จะได้แล้วนะ อัญชันมะนาว ต่อไปนะก็จะเป็น อัญชันโซดาค่ะ เทลงไปเลยนะ สำหรับความหวานนะเพื่อนสามารถปรับเพิ่มรสกันได้เลยนะ สำหรับใครที่จะทำทานเองและชอบความหวานนะ จะให้ประมาณนี้นะ แก้วไหนที่ใส่มะนาวเนาะ เราก็แต่งเพื่อความสวยงามค่ะ เราจะใส่น้ำแข็งลงไปก่อนเลยนะ แล้วเราก็ใส่โซดาลงไปเลย เริ่มเห็นกันหรือยังคะว่าความแตกต่างของสีออกม่วงและสีออกฟ้าค่ะ สำหรับเมนูโซดาอัญชันมะนาว และน้ำโซดาอัญชันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ